ปากยังเคี้ยวตุ้ยๆอยู่เลย กินหมึกกรุบแล้วเราก็จะไปเก็บดอกกระเจียววันนี้ ใส่ชุดเต็มยศนักกีฬาแต่ไปเก็บดอกกระเจียวมา เนาะ เฮ้ยมีดอก นี่ดอกกระเจียว ที่สุด number one ของโลกจักรวาลแล้ว หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ ห้า หก นี่ ว้า หอมมาก ดอกดินถิ่นทุ่งกุลา อยากบอกแน่ว่าบองกลางได้ตอนไปตรงกลางนี้ ป้าทุกคน ดอกดินถิ่นทุ่งโอ๊ะ ไม้หัก หมดด้วยนะเปาะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ว้าว โอ้โอ้มดกัด ดอกดินถิ่นทุ่ง ทำไมเธอเก่งขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยเธอหาได้ยังไงอ่ะฉันยอมใจเธอมากเลยนะ โอ้ย เก่งมากอะโป๊ะอู้ละออพองเด้อ หนึ่ง สอง เขาโผล่มาได้ยังไงเนาะ หอมแบบหอมจุก อันนี้หอมจุกมาก กำลังจะผุดออกมาเหรอ อู้ ขุดหาขุดหา อู้ สามอัน ว้าว นี่แก่แล้วหรือเปล่าเธอ ดึงเลยเหรอ แก่แล้วนะนี่มันอ่อน โอ้มันเหลือแต่ซากมัน หนึ่ง สอง สาม นี่อาฮ่า อันนี้ด้วยนี่ด้วย ดอกออกมานิดเดียวเอง หนึ่ง สอง ยี่ยังนาจบ หนึ่ง สอง ว้าว อันนี้ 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 ยังนาจบ หนึ่ง สองโอ้ ว้าว สามอัน ฉันเห็นมันโผล่ออกมานิดเดียวเอง ใส่ลงไปก่อน หอมมาก ว้าวในที่สุดเราก็เจอกระเจียวดอกตูมสวยมาก อีกหนึ่งดอก นี่อยู่คนเดียวเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปอยู่กับเพื่อนเธอเลย น่า น่ารักจัง โอ้โห สวยที่สุดในปฐพีแล้ว ดอกนี้คือ number one แล้วเลย ว้าว ดอกหัวมาก โอ้โห ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะ หนึ่ง สอง อุ้ย แย่แล้ว เอารากใส่คืนได้ไหม ฮะ ขอดูหน่อยนะ เออ หนาม ไอ้ต้นหนามอ่ะ นี่ ว้าว สวยมาก หนึ่ง สอง เยอะอยู่นะ สรุปผลงานนะคะ ว้าว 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 หยิบมาให้หมดก่อน เทเด <laughs> หนึ่งกำอยู่นะ เกิน 10 อัน ไปะ พอละ